นางหลามีอาการนิ้วล็อกค่ะ นางหลาทานกาแฟกินกาแฟกับโกโก้ กาแฟจะกินตอนเช้าค่ะ ทานตอนเช้า โกโก้จะกินตอนเย็นพร้อมกับไฟเบอร์ นั่นแหละค่ะ นิ้วของนางหลาหายล็อกเลยค่ะ นางหลายังไม่รู้เลยว่าอ้าวมันหายได้ยังไงหายโดยอัตโนมัติทั้งที่ผ่านมานางหลาจะไปฉีดยาที่คลินิกค่ะฉีดยาที่คลินิกเป็นประจำเพราะนิ้วนางหลามันล็อกค่ะ แต่ก็ยังไม่หายนางหลาก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะทำงานจับปากกาจับดินสอเขียนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ยี่ห้ออะไรคะซองยี่ห้ออะไรคะ เป็นของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ เป็นของบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ บริษัทแม่มดออนไลน์เป็นบริษัทที่ใหญ่และมั่นคงมากค่ะ มีบอสพัฒนาเป็นผู้ก่อตั้ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีคุณครูแม่หนิงเป็นประธานค่ะ เราจะทำงานกันเป็นระบบค่ะ มีผลิตภัณฑ์สินค้าทุกตัวของบริษัทแม่มดออนไลน์ตอบโจทย์กับร่างกายได้จริงๆค่ะ ที่นางหลามาบอกต่อมาแชร์ ก็ตั้งใจไว้แล้วค่ะว่า ถึงจะไม่ได้มาไลฟ์หน้าที่ตรงนี้ก็บอกต่อเพื่อนเพื่อนบ้าน หรือตรงไหนตรงไหนตรงที่นางหลาไปนางหลาจะพูดเสมอค่ะว่า นางหลาหายจากตัวนี้ค่ะ นางหลาไปประชุมไปเที่ยวไปบ้านเพื่อนไปบ้านญาติ นางหลาจะบอกคนอื่นเสมอค่ะว่า นางหลาหายจากตัวนี้ค่ะ หายจากตัวนี้ก็บอกต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอ TikTok นี่แหละค่ะ มีโอกาสได้มาไลฟ์นางหลาดีใจมากค่ะ เพราะว่านางหลารอวันนี้มานานค่ะ มีรอวันที่จะมาบอกต่อส่งต่อนางหลาบอกเอาบุญค่ะ บอกเอาบุญ เพราะว่าเพื่อนมนุษย์เราไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บ ยาตัวไหนดีเขาก็ต้องหาใช่ไหมคะ ระหว่างเงินทองกับร่างกายของเรา เราก็ต้องเลือกร่างกายของเราไว้ก่อน ยาตัวไหนดีเราก็ต้องไปหามากินมาทาน ยาตัวไหนที่เขาบอกว่าวิเศษเราก็ต้องหา แต่เราเอามากินแล้วมันไม่ตอบโจทย์เราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เชื่อไหมคะ ยาต้มของนางหลาไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรต่อยี่ห้ออะไร ยาต้มห่อยาของนางหลาไม่รู้คลินิกไหนต่อคลินิกไหนก่อนที่จะมารู้จักกับตัวนี้ค่ะ ก่อนที่จะมารู้จักกับตัวนี้ แต่พอรู้จักตัวนี้ห่อยาเหล่านั้นนางหลาทิ้งไปหมดเลยค่ะ ทิ้งไปหมดแล้ว ใช้แต่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้กินแต่ไฟเบอร์อย่างเดียวค่ะ วันละ1ซองก่อนนอนค่ะ วันละ1ซองก่อนนอนค่ะ ตอนเช้าก็ทานกาแฟ ตอนเย็นก็โกโก้ แล้วก็ไฟเบอร์ค่ะ